และนี่คือการรับรางวัลที่ยิ่งใหญ่เป็นการรักษาแชมป์อีกครั้งของ GangnamClinic
GangnamClinic.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับงานรับรางวัลสุดยิ่งใหญ่นะคะ วันนี้พิเศษสุดๆนะคะ เพราะว่าเป็นทั้งงานครบรอบ ยี่สิบสอง ปีของทาง Ampex แล้วก็เป็นงานรับรางวัลอีกด้วย คือจริงๆวันนี้นะคะ ก็คือเหมือนเป็นงานครบรอบ แล้วเขาก็เลี้ยง thank you ลูกค้าทุกคนนะคะ ที่สนับสนุนทางบริษัท Ampex นั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขาก็มีการมอบรางวัลด้วยวันนี้ ก็วันนี้นะคะได้รับถึง สาม รางวัลเลย ก็คือเป็นรางวัลที่เป็นยอดใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนะคะของทาง Ampex แล้วก็เป็นของโปรแกรม Exosome รวมถึงเป็นของโปรแกรม Hydro Deluxe นั่นเอง ใช่ ปีที่แล้วเนี่ยคือเขามีรับรางวัลแค่ Exosome อย่างเดียวนะ ก็คือโปรแกรมนี้เราก็ได้ครองที่หนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าโปรแกรม Exosome ของเรามันขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะ ก็เลยได้รับรางวัลเทียนหนึ่งอีกเหมือนเดิมค่ะ เออ แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าคลิปรับรางวัลเนี่ยเราก็ต้องมากับคุณหมอของเรานะคะ วันนี้คุณหมอของเราเนี่ยก็มาถึงสองท่านเลย ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาพบกับคุณหมอนะคะ พร้อมผลงานเพลงนะคะ สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพ
สาวน้อยหน้านวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพน
ร้องถูกไหมเนี่ย เออ ก็ไม่รู้ เออ คุณหมอใหม่ ออกกล้องใหม่ๆเลยคนนี้ ใหม่เอี่ยมแกะกล่องให้คุณหมอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ใหม่มาก ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุวิชาชัยรุ่งโรจน์สกุลนะคะ ชื่อเล่นก็คือเฟิร์นนี่นะคะ
อ่า อ่า
มาจากกังนัมสาขาอยุธยาค่ะ
คือขี่ช้างมานะคะนี่ เพราะเป็นสาวน้อยหน้านวล เออ เป็นยังไงคุณหมอตื่นเต้นไหมคะ ครั้งแรกกับการรับรางวัล
ตื่น ตื่นเต้นมากค่ะ <chuckles>
แต่ว่าวันนี้มาเต็มนะ ขนาดตื่นเต้นมากหน้าส่งชุด
ใช่
ชุดส่งผม ผมส่งเครื่องประดับ
ใช่เพราะว่ากลัวจะไม่จึ้งเท่าคุณออม
คือ คือ drop อะเจอหมออะ เอางี้ ให้คุณหมอพูดถึงผลิตภัณฑ์วันนี้นิดนึงค่ะว่า วันนี้เนี่ยเรามารับรางวัลอะไร
ค่ะ วันนี้เราก็มารับ เอ่อ รางวัลตัว Exosome นะคะ แล้วก็เป็น Neauvia Hydro Deluxe ค่ะ
ถามคุณหมอนิดนึงว่า สองโปรแกรมนี้ช่วยอะไรบ้างคะ
ก็ส่วนมากก็จะเป็นช่วยหน้าฉ่ำเนาะ กระตุ้นฟื้นฟูผิวค่ะ แล้วก็กระตุ้นคอลลาเจนนะคะ
อืม
ใช่
ถามคุณหมอนิดนึงค่ะว่ามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยใช้
ค่ะ
product เยอะขนาดนี้คะ
เคล็ดลับนะคะ ก็คือส่วนมากจะเป็นลูกค้าในกลุ่มที่อยากได้แบบว่า เอ่อ หน้าเงาๆ อะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็แบบผิวเด็กด้วย แล้วก็กระตุ้นแบบคอลลาเจน อะไรเงี้ยค่ะ
อ
ลูกืค้าก็จะชอบแล้วก็กลับมาฉีดอีกค่ะ
ม ก็คือถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาได้นะคะ ตัวนี้คือช่วยได้จริงใช่ไหมคุณหมอ
จริงค่ะ
อ่า ไม่งั้นลูกค้าก็คงไม่ฉีดกับเราเยอะขนาดนี้นะคะ
ค่ะ
เออ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่ออมในฐานะที่เจนแล้วนะคะ
ค่ะ
จะพาน้องเฟิร์นนี่นะคะ ไปทัวร์งานกันค่ะวันนี้ ไปชมกันค่ะ
โอเค
<laughs> ตอนนี้นะคะอยู่กับคุณหมออีกท่านแล้วนะคะ คนนี้ก็เหมือนเดิมเลย ไม่เคยมางานรับรางวัลมาก่อน และนี่เป็นครั้งแรกค่ะ ให้คุณหมอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อหมอซันนะครับ
อ่า
สันติวชิระจิรากรนะครับ เป็นคุณหมอ
คุณ
full time GangnamClinic ครับ
อ่า GangnamClinic สาขากรุงเทพอ่า
เออ
ก็คือถ้าใครอยู่กรุงเทพแวะมาหาคุณหมอได้นะคะ
คุ้นหน้าคุ้นตากันดี
ใช่ อันนี้ถามคุณหมอนิดนึงค่ะว่ารางวัลสองรางวัลที่เรามารับเนี่ยก็คือเกี่ยวกับโปรแกรม Hydro Deluxe กับโปรแกรม Exosome เนี่ยทั้งสองผลิตภัณฑ์เนี่ยมีผลดียังไงบ้างคะ
ตัว Hydro Deluxe แล้วก็ Exosome นะครับ โดยรวมก็จะช่วยพวกรูขุมขน หลุมสิว แล้วก็ช่วยเรื่องความชุ่มชื้น
คุณหมอทำไมถึงคิดว่าคนสมัยนี้เนี่ยถึงหันมาใส่ใจเรื่องงานผิวกันมากขนาดนี้คะ
เพราะงั้นผิวมันเป็นอะไรที่แสดงให้เห็นบนใบหน้าอะครับ ถ้าเกิดผิวเราดีเนี่ยมันก็จะแสดงออกทางใบหน้าเห็นชัด
อืม อาคือเหมือนตื่นมาแล้วสวยเลยคนก็อยากเป็นกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม อา ใช่ครับ
เป็นไงคุณหมอตื่นเต้นไหมคะที่มางานนี้
ตื่นเต้นอยู่ครับ ไม่ ไม่เคยมางานกลางคืนเลย
ต้องบอกก่อนนะคะว่าคือ character คุณหมอซันหรือว่าคุณหมอสันติเนี่ยเป็นคนนิ่งๆแบบเรียบๆง่ายๆไม่อะไรมากไม่พูดเยอะไม่กระโตกกระตากต่างจากตัวพิธีกรนะคะก็เลยจะเห็นความ contrast นิดหนึ่ง
มากตอนนี้ contrast สุดๆ เดี๋ยวให้คุณออนไลน์พฤติกรรมของทั้งคู่เพราะใหม่ทั้งคู่
จัดไปใหม่ทั้งคู่ต้องโดนนะคะวันนี้จะพาไปชมกันค่ะไปเลยตอนนี้นะคะอยู่กับพ่อหนุ่ม เอ ไอ ของ GangnamClinic นะคะตอนนี้ก็กำลังโดน brief อยู่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรยังไงบ้างต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเขาเป็นคนเรียบง่ายนิ่งจริงๆวันนี้นี่แหละคึกที่สุดละ
เอาวันนี้เรา เราเป็น mentor ในฐานะเป็น mentor
เราเป็น mentor อันนี้คือไม่ต้องบีฟแล้วนะคะจริงๆเขาเป็นนะนี่ว่าไม่ได้เออจริงๆเขาเก่งนะนี่ว่าไม่ได้
มานะ
มานะ
ตอนนี้พี่เกดว่า
The Face คนต่อไปอาจเป็นหมอสันติ
mentor คะในฐานะทีมชายไปแล้ว ต่อไปจะเป็นหญิง
ต่อไปนะคะผู้หญิงของเราบอกเลยว่าก็ไม่แพ้กันนะคะ
ในฐานะคนที่ถ่ายมาก่อนอยากจะบีบอะไรคุณหมอเฟิร์นไหมคะเพราะว่าภาพที่ออกไปจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
ให้หมอเฟิร์นนะคะ keep character เลยก็คือเป็นสาวหวาน
เออ
ซ่อนเปรี้ยว
เออ
ซ่อนเค็ม เริ่มแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวรอดูกันว่ายังไงเพราะว่าจริงๆหมอสันติเกินคาดมาก
เออ
ไม่คิดว่าแต่ก็ทำได้เออคือเขามาหวานจริงๆนะคนนี้ว่าไม่ได้จบก่อนเวลาพี่ไม่โอเคค่ะ
ส่งเข้าห้องดำ
ส่งเข้าห้องดำถ้าเกิดต้องส่งเข้าห้องดำพี่ขอส่งน้องเออ
เขาให้อีกรอบ
ขอโทษนะคะคุณหมอเฟิร์นหมอเฟิร์นมีโอกาสแก้ตัวครั้งสุดท้ายนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะถ้าเกิดดีจะพูดว่าขนลุกค่ะ
อะขนลุกคักปู่เอ๋ย
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเข้างานแล้วนะคะ อยู่หน้าประตูก้ำกึ่งจะเดินก้าวเข้าไปแล้วนะคะ ต้องก้าวซ้ายนะคะคุณหมอ เพราะว่าขวาร้ายซ้ายดี ในฐานะเป็นพี่มาก่อนอ่าถ้าไม่อยากมี digital footlong cheat นะคะ คุณหมอ คุณหมอจะต้องห้ามสะดุดเด็ดขาด ก้าวอย่างมั่นคง ถึงแม้ตัวเราจะเล็ก เพราะหนูตัวใหญ่เดินไปยังไงก็ไม่ล้ม อ่า ก็คือคุณหมอต้องเดินอย่างมั่นใจ ยิ้มอย่างสวยงาม จบเข้าไปในกล้องเลยนะคะ กล้องนี้นะคะ กล้องวิดีโอ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกล้องภาพนิ่งนะคะ ตรงนั้นนะคะ ยืนอยู่ตรงกลางตอนเรารับรางวัล เสร็จแล้วปุ๊บคุณหมอก็ยิ้มแฉ่งให้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พอเดินออก
GangnamClinic.
โอเคค่ะ รับมาแล้วเรียบร้อยนะคะ กับ สาม รางวัลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรางวัลใหญ่ที่สุดนะคะ รางวัลรวมนะคะ ที่เราได้ยอดใช้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างของทาง Ampex สูงสุดเลย แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งนะคะ เป็นรางวัลของตัวโปรแกรม Exosome อันนี้เนี่ยเราก็ใช้เป็น tier หนึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็รางวัลสุดท้ายนะคะ รางวัลของตัวโปรแกรม Hydro Deluxe นะคะ อันนี้เนี่ยก็ได้เป็น tier ที่สี่ค่ะ อ่า อันนี้คือน้องใหม่ใหม่กว่า Exosome นะ ก็คือเพิ่งมาย้อนไปดูได้ เออ เราก็เพิ่งตัดสินใจเอาเข้าไม่นาน ก็ได้มาขนาดนี้นะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะ ยังไงให้คุณหมอนะคะ ฝากผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวหน่อยค่ะ
ขอฝากทั้งตัว Hydro Deluxe แล้วก็ Exosome นะครับ ใครสนใจก็มาเข้าโปรแกรม Hydro Deluxe Exosome ได้นะครับ จะช่วยดูแลผิวหน้า ช่วยรูขุมขนยกกระชับ ช่วยให้ความชุ่มชื้นด้วยครับ
สำหรับตัวเอ่อ Hydro Deluxe กับ Exosome นะคะ ก็ทุกคนสามารถทำได้เนาะโดยเฉพาะคนที่แบบว่าต้องการผิวที่แบบ glass skin อะไรเงี้ยค่ะ แบบผิวมีความชุ่มชื้น ฉ่ำน้ำ กระตุ้นคอลลาเจนอะไรเงี้ยเนาะก็แนะนำได้ค่ะ
ให้คุณหมอพูดหรือฝากอะไรกับลูกค้านิดนึงค่ะ
เอ่อก็อย่าลืมคิดถึง GangnamClinic นะครับ ใครที่อยากมีผิวหน้าดีๆ ปรับรูปหน้าหรือว่ายกกระชับ เรื่องไหนก็ได้ครับ มาปรึกษาหมอกันได้นะครับ ที่ GangnamClinic ครับ
ค่ะ
ฟรีค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ มาปรึกษาได้ฟรีนะ
ก็คือภูมิใจมากนะคะ ก็คือ Product ที่เราใช้ทุกตัวเนี่ยได้รับรางวัลหมดเลย ต้องขอขอบคุณทางลูกค้าจริง ๆนะคะ ที่มาใช้บริการ GangnamClinic นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทีมแพทย์ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ทำงานอย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ทำหัตถการให้ลูกค้าอย่างเต็มที่จริง ๆนะคะ จนเราได้รับรางวัลเหล่านี้มาค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นไงคะทุกคนวันนี้นะคะ พาทัวร์งานรับรางวัลคือเรียกได้ว่าน่าจะสุดท้ายแล้วนะ หรือว่าอาจจะมีอีกก็ต้องคอยดู จริง ๆ แล้วที่เรารับรางวัลน่ะมันก็การันตีถึงคุณภาพ แล้วก็ความจริงใจที่เรามีต่อลูกค้านะคะ เพราะว่าเราเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยต่อลูกค้าแน่นอนหายห่วงเลยนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือคุณหมอของเราเนี่ยผ่านการ train ทุกคนแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะทำหัตถการตัวไหนเนี่ยก็แค่เพียง add ไลน์ แอท GangnamClinic นะคะ เข้ามาทักถามได้ว่าคุณหมออยู่ไหนคะคะหรือว่าเข้าไปปรึกษาคุณหมอก่อนได้ไหมนะคะ ต้องบอกก่อนว่าปรึกษาฟรีทุกเคสแน่นอนนะคะ อย่างแรกเลยคือใช้ยาแท้ คลินิกเราถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็คุณหมอของเราผ่านการ train อย่างแน่นอนนะคะ ยังไงก็คือปลอดภัยหายห่วงค่ะ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าอีกแล้วนะคะ ก็คือจะไม่มีวันที่จะเลิกขอบคุณลูกค้าจริง ๆนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราได้รางวัลต่างๆ มาในแต่ละปีนะคะ ขอบคุณที่ให้กังนัมเนี่ยคือดูแลลูกค้ามาตลอดทุกๆ ปีเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้ปีถัดๆไปนะคะ ลูกค้าก็ยังมาใช้บริการกังนัมอีกนะคะ ยังไงเราก็จะดูแลเต็มที่เหมือนเดิมแน่นอนค่ะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ กับช่อง GangnamClinic Thailand ด้วยค่ะ บ๊ายบาย